สวัสดีค่ะ มาพบกับ DEWDY Channel กันอีกเช่นเคยนะคะ เนื่องจากไม่ได้ทำ YouTube มา 2 อาทิตย์เต็มๆแล้วนะคะ เนื่องจากแบบว่าไม่ได้ว่างงานเลยนะคะ ช่วงนี้คือแบบงานยุ่งมากๆเลยนะคะ ตอนนี้คือจะมาอัดคลิปกันแล้วนะคะ วันนี้เราจะแต่งหน้าสไตล์ DEWDY EP 5 นั่นเองนะคะ นี่คือแบบสไตล์รูปแบบยังไงอะสไตล์รูปแบบอยู่บ้านถ่ายรูปเล่นๆ แล้วก็แต่งหน้าแบบในรูปแบบ finish look แบบเบาๆนั่นเองนะคะ เป็นเครื่องสำอางชิ้นไหนยังไงแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยนะคะ
ก่อนที่จะแต่งหน้านะคะ ต้องลงครีมบำรุงผิวด้วยเจลว่านหางจระเข้ยี่ห้อสมุตโตะนะคะ ในราคา 49 บาทซื้อใน 7-Eleven เลยนะจ๊ะ ทาลงไปก่อนเลยนะคะ เพื่อให้แบบแต่งหน้าติดทนง่ายนะคะ ต่อมาก็ลงการนิเย่เลยนะคะ เป็นครีมวิตามินซีเซรั่มรวมทั้งกันแดดด้วยนะคะ ซื้อในราคา 15 บาทในเซเว่นเหมือนกันนะคะ ราคาถูกมากแต่ว่ากลิ่นแรงไปนิดนึง แต่ว่าก็ใช้ดีไปตั้ง 4-5 ซองแล้วนะคะ ราคาถูกไปตามกันเลยค่ะ ต่อมาก็จะลงพระเอกกันเลยนะคะ เป็นรองพื้นของโซรานะคะ เป็นซอง 49 บาทนะคะ ทานิดเดียวพอแบบจะแบบว่ารูปแบบเบาๆอ่ะแก แล้วก็ใช้ฟองน้ำเกลี่ยเลยนะคะ จะได้แบบผิวดูแบบเข้ากันเลยนะคะ โอ้ยแบบผิวแบบฉ่ำโกลจริงๆแก ไม่วอกไม่เทาเลยนะคะ เข้ากับสีผิวได้ดีนะคะ แต้มวงไปเลยนะคะ เพื่อความสวยของเรานั่นเองจ้า ต่อมาก็ใช้แป้งพรกันเลยนะคะ เป็นแป้งพรสีชมพูนะคะ เป็นโกลสายอมชมพูนั่นเองนะคะ เป็นแป้งแบบเน้นแบบเบาๆ เหมาะกับนักเรียนนักศึกษานั่นเองนะคะ ไม่ต้องแบบใช้แป้งพับอะไรพวกนี้ค่ะ มันทำให้เราดูหนาเนาะ อันนี้แบบเหมาะสำหรับลุคเบาๆ ฉบับอยู่บ้านถ่ายรูปเซลฟี่อะไรแบบนี้อะแก ต่อมาแล้วก็ใช้ที่เจลเขียนคิ้วเลยนะคะ เป็นสีน้ำตาลแบบเข้มๆนิดนึงแล้วว่าแล้วก็ทาแบบปัดแบบอ่อนๆไปก่อนนะคะ จุ่มเบาๆนิดนึงนะคะ ให้แบบดูเป็นทรงนะคะ อย่าเข้มมากเกินนะคะ ดู สวยแล้วไหมล่ะ ต่อไปก็ไปอีกข้างนะคะ แล้วก็ค่อยแบบอะไรวะ ค่อยเบลนทีหลังนะคะ ว่าแบบจะดูเป็นทรงมากขึ้นนะคะ แล้วก็ปรับไปอีกข้างนึงเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ใช้แปรงปัดคิ้วกันเลยนะคะ ปัดให้เป็นทรงกันเลยค่ะ ปัดไปเลยค่ะ ให้แบบดูฟูมากขึ้นนะคะ ต่อมาแล้วก็ใช้อายแชโดว์ของเลมิล่าเป็นอายแชโดว์94นะคะ หลังจากนั้นก็ลงสีอ่อนลงก่อนเลยนะคะ เป็นสีเนื้อลงไปก่อนเลย ทั้งสองข้างกันเลยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ลงสีช่องที่4นะคะ เป็นสีแบบออกเหลืองนิดๆ แล้วก็ปัดไปเลยนะคะ ให้ทั่วเปลือกตานั่นเองนะจ๊ะ ทาวนไปเลยค่ะ โอเค แล้วเสร็จทีนี้ใส่สีเบอร์03นั่นเองนะคะ ไซส์สุดนั่นเองนะคะ แล้วก็ตาที่หางตากันเลยค่ะ เบลนๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวมันจะเข้มเกินไปนะคะ แล้วก็ไปอีกข้างนึงเลยนะคะ ทาไปอีกเลยนะคะ เสร็จแล้วแล้วก็ เอา สีเบอร์03นะคะ ลงไปที่ ขอบตาล่างนะคะ โอเค ไปที่ขอบตาล่างกันเลยนะคะ หลังจากนั้น ก็ลงสีสุดเบอร์สุดท้ายเลยนะคะ เป็นสีเข้มสุดนะคะ ก็ลงที่หางตากันเลยนะคะ เพื่อให้ดูแบบมีมิติมากขึ้นนะคะ แล้วก็ทาปนไปเลยนะคะ แล้วก็ทาที่ขอบตาล่างกันด้วยนะคะ โอเค หลังจากนั้นก็ลงเป็น shimmer นะคะ ลงที่ ใต้ตานั่นเองนะคะ เพื่อให้แบบดูแบบ อะไร ให้ดูแบบ วิบวับวิบวับนั่นเองนะคะ ซึ่งมาเป็น shimmer ให้ดูแบบวิบวับนั่นเองนะคะ ทาที่หัวตาด้วยนะคะ โอเค เสร็จแล้วค่ะ หลังจากนั้นแล้วก็ดัดขนตานะคะ ดัดที่ขนตานะคะ ไม่ใช่หนีบที่หนังตานะจ๊ะ เดี๋ยวมันจะเจ็บตานะคะ <laughs> โอ้เนี่ยหนีบให้แบบขนตาแบบเด้งเด้งขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็ขนตาก็เริ่มงอกแล้วจ้า หลังจากนั้นก็ ใช้เจลเขียนคิ้วเป็นอายไลเนอร์แทนนะคะ ไว้ทาขอบตานั่นเองนะคะ ทาขอบตาเหมือนแบบอะไรวะ เขียนอายไลเนอร์นั่นเองนะคะ เขียนไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ไปข้างหนึ่งนะคะ แล้วก็เราเขียนที่ ขอบตาล่างด้วยนะคะ นิดนึง เห็นไหม ดูที่ทั้งกรีดแล้วก็ไม่กรีดนะคะ แล้วก็ไปอีกข้างหนึ่งเลยค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะ บางทีอาจจะเท่ากันหรือไม่เท่ากันต้องขออภัยด้วยนะคะ โอเค แล้วก็จุ่มไปหน่อยนะคะ อย่าให้แบบ มันแห้งเกินนะคะ แล้วเขียนขอบตาล่างด้วยนะคะ อีกข้างหนึ่งเหมือนเดิมเลย เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ใช้มาสคาร่าแบบซองนะคะ เป็นยี่ห้อของ Maybelline นะคะ เป็นมาสคาร่าที่แบบกันน้ำแบบสุดๆ อยู่ได้นานถึง 18 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ปัดไปเลยนะคะ ให้ดูแบบขนตาเด้งงอนกันเลยทีเดียวค่ะ ปัดวนไปเลยจ้า แล้วก็ปัดขนตาล่างด้วยนะคะ ปัดแบบ ให้มันหนาไปเลย เสร็จแล้วนะข้างนี้ปัดแล้ว แล้วก็ข้างนี้ก็ไม่ปัดทีนะคะ ดูความแตกต่างกันนะคะ แล้วก็ปัดไปอีกข้างนึงเลยค่ะ ปัดวนไปเลยนะคะ เพื่อมีความ ปังนั่นเองนะจ๊ะ หลังจากนี้เราก็ใช้ blush on ของ 4U2 นะคะ เป็นสีส้มนะคะ เราจำเบอร์ไม่ได้อะเป็นสีส้มแบบส้มอิดอะแก แล้วก็ปัดไปเลยค่ะ ปัดไปที่แก้มเลยนะคะ เนี่ยออกแบบโทนส้มแบบ เบาๆนั่นเองนะคะ เราปัดไปอีกข้างนึงเลยค่ะ แต่งเบาๆพออย่าเข้มแรงนะจ๊ะ หลังจากนั้นเราก็ใช้ power ของ T in 1 นั่นเองนะคะ ทำเป็นไฮไลท์นั่นเองนะคะ แล้วก็ทาที่โหนกแก้มเลยนะคะ เพื่อให้แบบมีความฟุ้งไปหน่อยนะคะ ก็เหมือนแบบหน้าแบบฉ่ำเบาอะแก สวยไปอีกอะ เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็จะใช้ลิปเป็นลิปเซ็ตของเป็นลิปหมีนั่นเองนะคะ เป็นเนื้อกำมะหยี่นะคะ เราใช้สีส้มอ่อนลงก่อนนะคะ ให้ทั่วปากกันเลยนะคะ ดูสิ ปากดูหน้าจุ๊บซะทีเดียว แล้วก็ใช้สีแดงลงไปที่ ข้างในปากนะคะ ทาด้านในเลยนะคะ อย่าทาแบบด้านนอกนะคะ แล้วก็เกลี่ยไปเลยจะไม่ให้ดูแบบอมชมพูฟุ้งๆนะคะ สวยแล้วจ้า มาดูฟุ้งไปเลยทีเดียวนะคะ
ขออนุญาตไปทำผมนะคะ ไว้ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปรอชมกันได้เลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะลุคนี้คือชอบกันไหมเอ่ย แบบได้แบบโบแล้วก็ทำทรงผมแบบมาเต็มๆกันเลยนะคะ แล้วก็แต่งหน้าแบบ finish look เบาๆในวันนี้นะคะ ดูสิแบบเครื่องสำอางแล้วก็ไม่ค่อยแพงมากนะคะ แต่ก็สามารถสวยได้นะจ๊ะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ให้กับช่อง DEWDY กันได้เลยนะคะ เพื่อให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ